แสดงฝีมือเจียวไข่ปรุงอย่างใส่ใจง้อข้อริดสูตรนี้มีอะไรบ้างไปดูกันพรมลิขิต ep 0.12เมื่อหนุ่มกำยำกล้ากแกร่งมาดแมนสมชายชาตรีอย่างข้อริดเริ่มมีความสิเนหาในความกากันของพุทตานแต่ด้วยความจีบไม่เป็นจึงออกอาการหึงหวงเสียเต็มประดาโดยยังไม่รู้ตัวว่านั่นคือความรักนั่นเองต้องบอกเลยว่าพรมลิขิต นับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเพราะข้อริทที่รับบทโดยหนุ่มโปบธนวัฒจะเริ่มรู้สึกดีต่อพุทธาลที่รับบทโดยนางเอกสาวเบลล่าราณีจนเก็บทรงไม่อยู่ไม่ว่าหนุ่มที่ไหนที่เข้าใกล้พุทธาลก็ทําให้พ่อริทมีอาการหมุดหงิดอย่างบอกไม่ถูกชัดเสียเจนพุทธาลที่เหมือนจะไม่เข้าใจแต่ก็เข้าใจต้องออกโรงม้นอนกันอยู่หลายรอบ ก่อนจะหายโกรธแล้วมาสอนดาบให้พุทธาลตามคำขอเพื่อใช้เป็นวิชาป้องกันตัวซึ่งสิ่งที่พุทธาบนบรรจงทำมาเพื่อบรรเทาอาการงอนของพ่อฤิ์นั่นก็คือข้าวราดไข่เจียวอาหารที่ดูธรรมดาแม้พุทธานจะมีเวลาลงครัวน้อยแต่แม่ก็ใส่ใจในการปรุงเป็นอย่างดีโดยไข่เจียวออกมาน่ารับประทานมากๆทั้งกรอบสีเหลืองทอง หน้าลิ้มชิมยิ่งนักว่าแล้วพ่อริ์ก็กินจนเกลี้ยงจานซึ่งมีซีนป้อนข้าวกันด้วยนะบอกเลยว่าหวานเวอร์เบอร์ใหญ่บึ้มด้านพุทตานที่ทำเป็นไม่สนใจแต่ไงแอบส่องตอนพ่อเขากินอย่างอเร็ดอร่อยกินไปยิ้มไปคนทำก็เขินอาจิว่าแล้วเรามาส่องกันดีกว่าว่าไข่เจียวสูตรพิเศษของพุตานนั้นแม่ใส่อะไรลงไปบ้าง โดยแม่พุตตานได้ซอยหอมแดงหลายหัวพริกสดทั้งแดงเขียวและเด็ดใบโหระพาใส่ลงไปในไข่เจียวพอน้ำมันร้อนก็นำลงทอดในทันทีพลิกซ้ายพลิกขวาพอไข่เจียวเหลืองทองสวยงามก็ตักใส่จานที่มีข้าวสวยร้อนร้ๆโปะลงไปแบบนั้นแถมต่อท้ายด้วยพริกน้ำปลาแกล้มนิดแกล้มหน่อยให้พอมีรสชาติหน้าฟาดไมหมล่ะทุกคน ต่อมาในซีนสอนฟันดาบแต่สอนยังไงก็ไม่รู้มันน่ารักตมูตมิไม่ไหวหน้าใกล้หน้าหัวใจใกล้หัวใจสุดๆเบื้องหน้าดูตมูตมีแต่เบื้องหลังดูจะเป็นซีนขำๆซะมากกว่าเพราะไม่รู้ว่าใครไปสะกิดเส้นตื้นซ้อมท่าอยู่ดีๆลูกบ้าจี้ก็ระเบิดออกมาพอโป๊บซ้อมจะสอนดาบเบลล่าเอามืออ้อมมากอดน,นิดนึงเบลล่าก็หลุดขำซะแล้ว ส่วนโป๊บก็ขำตามกันจนไม่มีใครหยุดใครได้อันนี้แค่ซ้อมดาบเบื้องต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าซ้อมจริงจังกว่านี้พูดเลยว่าไม่ควรพลาดอยากได้อาจารย์สอนดาบแบบพ่อฤทธิ์สักหลายหลายคนเลยเจ้าคะ่ะ